ออกกำลังกายแบบไหนและเวลาไหนจะช่วยลดไขมันได้ดีที่สุด ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สุขภาพดีใน สาม นาที วันนี้ผมมีไอเดียที่จะช่วยคุณออกกำลังกาย ที่จะลดไขมันให้ได้ดีที่สุด มาให้ทุกท่านได้ฟังกัน การที่ร่างกายจะเลือกว่าจะสันดาปไขมันมากหรือน้อยนั้น สิ่งที่มีผลมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือในเรื่องของฮอร์โมน และฮอร์โมนที่คุณควรรู้จักตัวแรกนั่นก็คือฮอร์โมนอินซูลิน อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ยับยั้งการสันดาปไขมัน หยุดการดึงไขมันออกมาใช้ ซึ่งจะหลั่งออกมาก็ต่อเมื่อเราทานอาหาร และในทางตรงกันข้ามนั้น ก็จะมีฮอร์โมนที่จะกระตุ้นการสันดาปไขมัน ช่วยดึงไขมันออกมาใช้ ที่คุณต้องรู้มีอยู่ สาม ตัว ตัวแรกก็คือกลูคากอนนะครับ ตัวที่สองก็คืออีพิเนฟรีนหรืออะดรีนาลีนนะครับ และตัวที่สามก็คือนอร์อะดรีนาลีน ซึ่งฮอร์โมนทั้งสามตัวนี้นะครับ จะหลั่งออกมาเยอะในช่วงที่เราไม่ได้ทานอะไร หรืออยู่ในช่วง fast state ยิ่งคุณ fast นาน ฮอร์โมนทั้งสามตัวนี้ก็จะยิ่งเพิ่มปริมาณมากขึ้น นั่นหมายถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ หลังจากที่คุณ fast ยาวๆ ก็คือหลังจากที่คุณตื่นนอน จะเป็นช่วงเวลาที่มีฮอร์โมนในการกระตุ้นการสันดาปไขมันสามตัวนี้สูงมากที่สุด และฮอร์โมนสามตัวนี้เนี่ยนะครับทำหน้าที่เพิ่มแรงเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเรา จึงเหมาะมากๆกับการที่เราจะมาออกกำลังกายในช่วงนี้ ส่วนในรูปแบบของการออกกำลังกายนั้น มีการศึกษาที่พบว่าการออกกำลังกายชนิดหนักสลับเบา หรือที่เรียกว่า ฮิต จะดึงแป้งไกลโคเจนออกในช่วงแรก และช่วงหลังจะมีการเพิ่มการเผาไขมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ และถ้าหากคุณต่อด้วยการออกกำลังกายชนิด cardio zone สอง อย่างเช่นคุณวิ่งบนลู่นะครับ วิ่งเบาๆวิ่งจ็อกกิ้ง ก็จะช่วยดึงไขมันออกมาใช้ได้มากขึ้น กล่าวโดยสรุปก็คือ หากคุณต้องการที่จะออกกำลังกายโดยจุดประสงค์เพื่อที่จะลดไขมันให้ได้มากที่สุดนั้น คุณควรที่จะออกหลังจากคุณตื่นนอน หรือว่าในตอนเช้าก่อนที่คุณจะ breakfast และการออกกำลังกายนั้น คุณควรจะออกแบบ ฮิตประมาณ สามสิบ นาที แล้วต่อด้วย cardio zone สอง อีก สามสิบ นาที เท่านี้ก็จะช่วย maximize หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพการสันดาปไขมันของคุณให้สูงที่สุดได้ครับ สำหรับพอดแคสต์สุขภาพดีใน สาม นาทีก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากผม สำหรับวันนี้ผมหมอทีมขอไปก่อน สวัสดีครับ